เจนเลยก็คือด้านหน้าเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็น upside down แล้วนะ แล้วก็ได้ดิสเบรกหน้าคู่เป็น radial mount นะครับ เป็น radial mount แล้วนะ ที่สำคัญเลยคือจานเบรกใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นจานใหญ่ขนาด 298 มิลเลยนะ คือจานใหญ่มากครับ ล้อหน้าเนี่ยล้อหลังเป็นล้อ Spin Force ด้วยนะ ชุดหน้านี่คือมาเต็มแล้วจริงๆครับ แล้วก็ชุดไฟด้านหน้านี่ก็คือได้รับการปรับใหม่นะ ก็จะเป็น Full LED แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโปรเจคเตอร์นะ จุดหนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นมาชัดเจนเลยคือการมีหน้าจอสี TFT นะครับ7 Yamaha เนี่ยให้ออปชันนี้มาครบทุกรุ่นแทบจะเป็นมาตรฐานแล้วเลยนะ ให้มาแบบไม่กักเลยครับ ตอนนี้ก็ได้รับการอัปเกรดนะ จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ จะมีการทำงานที่ละเอียดมากขึ้นครับ แล้วก็มาพร้อมโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Yamaha Rider ครับพิษณุโลกนะครับ วันนี้จะพามารีวิว MT07 นะครับ เป็นโฉมใหม่แบบ All New จริง ๆ เลยนะครับ รุ่นนี้จริง ๆ แล้วขายดีมากในยุโรปเลยนะ ก็ใครที่รอรุ่นนี้อยู่เนี่ยอยากจะออกคันนี้เป็นบิ๊กไบค์คันแรกบอกเลยนะ ไม่ผิดหวังครับดุดัน แล้วก็ดิบเถื่อนเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ทันสมัยขึ้นด้วยนะ ปรับออปชันมาดีมากๆเลยครับ เป็นโฉมใหม่ที่เรียกได้ว่าใหม่จริง ๆ นะครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงทุกชิ้นส่วนเลยนะ รูปร่างหน้าตาถังน้ำมันแฟริ่งเนี่ยก็ปรับใหม่ยกชุดเลยนะครับ แต่ตัวรถเนี่ยก็ยังมีพื้นฐานความเป็น Naked Bike เหมือนเดิมนะ แล้วก็มีการปรับท่านั่งให้สบายขึ้นด้วยนะ ก็เป็นรถที่เหมาะที่จะเป็นบิ๊กไบค์คันแรกนะ แล้วก็เป็นด้วยความเป็น Naked Bike เนาะ มันก็จะมีความแบบเป็นรถกึ่งอเนกประสงค์ด้วยนั่นเองครับ ก็ออปชันที่ได้ปรับใหม่เนี่ยในโฉมปีนี้นะครับ ชัดเจนเลยก็คือด้านหน้าเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็น Upside Down แล้วนะ แล้วก็ได้ดิสเบรกหน้าคู่เป็น Radial Mount นะครับ เป็น Radial Mount แล้วนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครแบบว่าอยากจะไปอัปเกรดเนี่ยจากตาดาวเป็น แบรนด์อื่นเนี่ยก็ทำได้สบายๆเลยนะครับ ที่สำคัญเลยคือจานเบรกใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นจานใหญ่ขนาด 298 มิลเลยนะ คือจานใหญ่มากครับ เนี่ยอัปเกรดแล้ว แล้วก็ล้อหน้าเนี่ยล้อหลังเป็นล้อ Spin Force ด้วยนะ เป็นล้อที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Yamaha ครับ จะมีน้ำหนักเบาครับทำให้ความคล่องตัวมีสูงขึ้นกว่าโมเดลเดิมมากๆเลยครับ แล้วก็โช้คหน้าพอมันเป็น upside down เนาะ การตอบสนองมันก็จะเร็วครับ ชุดหน้านี่คือมาเต็มแล้วจริงๆครับ จานเบรกก็เป็นจาน floating ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ ABS นะ แล้วก็เป็นอันนั้นแหละ upside down แกน 41 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ชุดไฟด้านหน้านี้ก็คือได้รับการปรับใหม่นะ ก็จะเป็น Full LED แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ daytime ครับ คือสว่างแน่นอนครับ แล้วหน้าตาเนี่ยก็ดูดุดันนะ ดูมินิมอลแล้วก็ดูดุดันด้วยครับ คือถอดแบบมาจากตระกูล MT09 มาเลยนะ สวยมากๆเลยครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ย ไฟเลี้ยวท้ายต่างๆ ก็ปรับใหม่แล้วนะ เป็น Full LED แล้วครับ แล้วก็ดูสปอร์ต ดูซิ่ง ดูสวยงาม มีรายละเอียดชัดเจนมากครับ ระบบไฟเลี้ยวของเขานะครับ ระบบไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะ ว่าจะให้แบบกระพริบ3ครั้งหรือว่า 15 วิแล้วไฟดับเอง มีการตั้งค่าที่ละเอียดด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดท้ายนะ ชุดท้ายก็จะเรียกได้ว่าเป็นทรงสปอร์ตเลยไฟท้ายใหม่นะครับ ก็จะเป็น LED แล้วนะ แล้วก็ จุดอีกจุดหนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นมาชัดเจนเลยคือการมีหน้าจอสี TFT นะครับ 7 นิ้วนะ 7.5 นิ้วนะครับ แล้วก็มีเพิ่มฟังก์ชันที่ทันสมัยเข้ามาหมดเลยนะ มีระบบเชื่อมต่อมือถือเนาะต้องมีแล้วล่ะสำหรับรถสมัยนี้นะ ดูข้อมูลต่างๆได้ครบครันนะครับ แล้วก็ความเป็น Yamaha เนาะก็จะสามารถใช้ระบบ Navigator นำทาง Garmin Street Cross ได้นะครับ ก็จะสามารถได้ทั้ง Turn by Turn แล้วก็เรียกแผนที่ขึ้นบนจอได้เลยนะครับ อันนี้คือ Yamaha เนี่ยให้ออปชันนี้มาครบทุกรุ่นแทบจะเป็นมาตรฐานแล้วเลยนะ ให้มาแบบไม่กักเลยครับ ก็ระบบเชื่อมต่อมือถือกับหน้าจอเนี่ยถือว่าทันสมัยแล้วนะ แล้วก็ จอระบบจอยสติ๊กนะครับ ก็จะมีจอยสติ๊กตัวนี้นะ เอาไว้ใช้ควบคุมฟังก์ชันเวลาเชื่อมต่อกับมือถือครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็แตรนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟพาสสูงต่ำเนาะ ทางด้านขวาตอนนี้ก็ได้รับการอัปเกรดนะ จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ จะมีการทำงานที่ละเอียดมากขึ้นครับ แล้วก็มาพร้อมโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ ก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้มันเหมาะสไตล์การขับขี่ของเราได้เลยครับ อันนี้คือพอเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วทันสมัยมากๆเลยครับ ก็จะเป็นกุญแจเข็นอยู่นะครับ แล้วก็ ก้านเบรกนะครับ ก้านเบรกก็จะมีเหรียญปรับระยะได้นะครับ อันนี้ให้เหมาะกับสรีระมือของเราได้เนาะ ส่วนแต่ก้านคลัตช์ทางด้านซ้ายนี่ยังไม่มีนะครับ อันนี้โฉมที่มีเข้ามาก่อนขายในไทยเนี่ย ตอนนี้จะเป็นโฉมธรรมดานะครับ เดี๋ยวตัว YAMT ก็จะตามเข้ามาเนาะ ที่สำคัญเลยคือเขายืนราคาเดิมเพิ่มราคาขึ้นมาแค่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะ คือเรียกได้ว่าโฉมเนี้ยคุ้มมากแล้วราคาเนี่ยแทบไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลยครับ แล้ว Yamaha เนี่ยก็จะรู้กันเนาะว่าเขาจะมี gift voucher ค่อนข้างเยอะนะ ใครสนใจรุ่นนี้นี่เดี๋ยวลองสอบถามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะ ว่ามี gift voucher หรือโปรโมชั่นอะไรบ้าง ช่วงปลายปีนี้ก็น่าจะมีแจกเยอะแน่นอนครับ อีกจุดหนึ่งเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ CP2 นะ เป็นเครื่องยนต์ Crossplane Camshaft CP2 2 สูบนะครับ 2 สูบเรียงของ Yamaha นะครับ จะเป็นแบบเพลาข้อเหวี่ยง 270 องศาเนาะ ซึ่งจะให้ซุ้มเสียงและพละกำลังย่านความเร็วต่อเนื่องสูงมากนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความแรงตั้งแต่โฉมเดิมแล้วเนาะ คือโฉมเดิมเนี่ยเขาเรียกได้ว่ามีความดิบมากเลยนะ คือออกตัวแรงๆนี่คือท้ายปัดอะไรอย่างนี้เลย คือเป็นเครื่องยนต์ที่รู้กันอยู่แล้วว่ารถแรงนะครับสำหรับ MT07 นะ แล้วก็มีแรงม้าอยู่ที่ 37 73 แรงม้านะครับ 73 แรงม้าที่ 8,000 รอบนะ แล้วก็มีแรงบิด มีแรงบิดอยู่ที่ 68 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดกับแรงม้าจะเยอะนะ แต่แรงบิดเนี่ยมาในรอบต่ำแค่ 6,000 รอบเท่านั้นเอง คือเรียกได้ว่าแรงบิดมาไวมากๆครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะ เป็นจุดเด่นของเขาเลยครับ แล้วตัวรถก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากด้วยนะ ตัวรถเนี่ยมีหนักน้ำมันเต็มถังเนี่ยหนักที่ 183 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ คือถือว่าเป็น Naked Bike ที่ขนาดกำลังแบบ compact อ่ะ นี่และดีไซน์ท่อใหม่นะครับ ท่อใหม่ก็คือดูซิ่งขึ้นนะ ดูเป็นแบบว่าเป็นกรวยเป็นบ้องออกมามากขึ้นชัดเจนมาก <laughs> ทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นล้อ spin forged เนาะ มีน้ำหนักเบาเนาะ ได้ทั้งหน้าทั้งหลังอยู่แล้ว แล้วก็เป็นดิสเบรกหลังเดี่ยวนะครับ เป็นของนิชินนะครับ เป็นแบบลูกสูบโตนะ ในจานเบรกหลังก็มี ABS นะครับ แล้วก็ในโมเดลนี้มีอัปเกรด traction control ด้วยนะครับ มี traction control แล้วนะสำหรับโมเดลนี้ แล้วก็ traction control เนี่ยสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ คือสะดวกมากๆ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะเอาไปขี่สนุกซิ่งๆ ก็ปิด traction control ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าจะขี่ได้สนุกและดิบเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าอยากจะให้ปลอดภัยก็เปิด traction control ไว้ก็ได้นะ ยิ่งเล่นร่วมกับโหมดการขับขี่ที่มีอยู่แล้ว 2 โหมดเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่มีรายละเอียดมากๆเลยครับ ล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยเป็นล้อ 17 นะครับ ก็จะเป็นล้อแบบรถสปอร์ตเลย รวมทั้งยางติดรถก็จะเป็นยางแบบสไตล์รถสปอร์ตด้วยนะ ก็เป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ Naked Sport นะครับ แต่ยางเนี่ยเป็นยางดีนะเนี่ย เนื้อยางดูติดรถดูดีมากๆเลยครับ <coughs> แล้วก็ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันขนาด 14 ลิตรนะครับ ถังน้ำมัน 14 ลิตรนะ ก็ถือว่าให้มาพอดีพอดีนะครับ ไม่น้อยก็ด้วยซ้ำนะ 14 ลิตร เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบบล็อกนี้เนาะ ถ้าไม่ได้ขี่รอบสูงจัดนานๆ ก็ไม่ได้ถือว่ากินน้ำมันมากเกินไปนะครับ เป็นเครื่องยนต์สไตล์เน้นแรงบิดด้วยเนาะ เวลาขี่ในรอบต่ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ซดน้ำมันมากครับ ถังน้ำมันที่ให้มาเนี่ยถือว่าโอเคเลย แล้วก็จุดเด่นที่เขาได้มาอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายๆ MT09 นะ คือการเจาะเสาะปล้องตรงนี้เนาะ เขาบอกว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้เสียงเครื่องยนต์จากข้างล่างออกมาจากตรงนี้นะ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ครับ ให้มีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นครับ อันนี้ก็คือคล้ายๆ MT09 นั่นแหละ MT09 ก็จะมีคล้ายๆตัวลำโพงเนาะจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น MT07 ก็จะมีจุดนี้ให้มาเหมือนกันนะ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ครับ <laughs> มีจุดนี้นะ เว้าเอาไว้สำหรับ วางเอาไว้สำหรับเวลาเราขี่ความเร็วสูงแล้วเราหมอบครับ เราก็จะแนบหมวกกันน็อกไปตรงนี้ได้เลยนะ นี่คือ DNA Sport สไตล์ R Series เลยนะ แต่ MT09 ก็จะเป็น Master of Torque นะครับ ฉายาเขาก็จะเป็นแบบรถที่เน้นแรงบิดเนาะ อันนี้เบาะก็จะเป็นเบาะทรงใหม่นะครับ เบาะต่ำลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แฮนด์เนี่ยทรงแฮนด์เนี่ยจะเป็นแฮนด์ยกแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนิดนึงนะครับ เขาปรับท่านั่งใหม่เนาะ เดี๋ยวจะนั่งให้ดูครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเบาะคนซ้อนนะครับ ก็จะเป็น 2 ระดับนะครับ ชิ้นงาน fairing ต่างๆเนี่ยคือปรับใหม่หมดเลยนะ เฟรมรถนะครับเฟรมรถก็จะเป็นแบบเฟรม diamond นะซึ่งเป็นเฟรมของรถสปอร์ตแท้ๆเลยครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แขวนวางต่ำนะครับแล้วก็มีหม้อน้ำนะครับเฟรมรถแบบนี้ก็จะเป็นเฟรมรถสปอร์ตเนาะเน้นการขับขี่ที่รวดเร็วคล่องตัวแล้วก็ balance ดีครับพลิกเลี้ยวง่ายนะอันนี้คือเป็นจุดเด่นของพวกรถสปอร์ตอยู่แล้วเนาะ ก็เครื่องยนต์มี 6 เกียร์นะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่เนาะมีหม้อน้ำแล้วนะครับทันสมัยครับ
ปั๊มเบรกหลังนี่สไตล์รถแข่งเลยครับ <laughs> กระปุกน้ำมันเบรก <laughs> แล้วโช้คหลังนะครับเป็นโช้คหลังแบบมีกระเดื่องทดแรงอยู่ตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าโช้คหลังของไอ้ MT07 เนี่ยดีมากๆเลยนะแล้วเป็นแบบโช้คหลังวางนอนนะครับมีกระเดื่องทดแรงอยู่ตรงนี้กับตรงนี้เลยแล้วก็โช้คหลังของเขาเนี่ยปรับได้แบบfully adjust เลยนะปรับ preload rebound แล้วก็ damping ได้นะครับปรับได้3ระยะเลยนะ คือละเอียดมากๆใครที่อยากจะเอาคันนี้ไปซิ่งหรือไป touring เนี่ยหรือขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถเซตค่าได้จากโช้คเดิมหมดเลยนะครับคืออันนี้ดีมากๆแล้วก็โช้คหลังของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นี่ทางด้านนี้เนาะ นี่นะครับโช้คหลังของเขาเนี่ยด้านนี้จะเห็นกระเดื่องซับแรงอยู่จริงๆนะคือระบบการสะเทือนหน้าหลังของโมเดลนี้ดีกว่าโมเดลเดิมจริงๆครับเพราะว่าโช้คหลังก็ปรับใหม่นะจากเดิมมันวางนอนอยู่แล้วล่ะแต่ก็มีกระเดื่องซับแรงที่ดูเป็นตัวใหม่นะใหญ่ขึ้นครับข้างหน้าก็เป็น upside down แล้วครับ
สูงเบาะนะครับความสูงของเบาะอยู่ที่805มิลนะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงเกินไปนะก็เป็นความสูงปกติของรถ Naked Bike เนาะมันก็จะมีเบาะความสูงประมาณนี้แหละผมว่า ดูจากขาผมเนี่ยที่ผมสูง178ผมว่าคนไทยที่สูงประมาณ165ขึ้นไปน่าจะขี่ได้นะ แล้วก็รถเนี่ยรู้สึกเลยนะว่ามันมีน้ำหนักที่เบาครับ balance ดีไอ้เรื่อง การ MT07 เนี่ยผมได้ลองขี่ตั้งแต่โมเดลที่แล้วแล้วนะผมว่ามันเป็นรถ Naked Bike Big Bike ที่ขี่ง่ายคันหนึ่งเลยนะเพราะด้วยความที่ว่าศูนย์ถ่วงเขาค่อนข้างดีจากการที่ว่าเขาออกแบบ balance รถเนี่ยเฟรม diamond เนี่ยศูนย์ถ่วงเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ นี่ก็ อ๋อก็ท่าขี่ก็จะเป็นท่าขี่แบบสปอร์ตเลยนะเข่าก็จะพับนิดนึงเพื่อที่จะให้ตัวเข่าเนี่ย grip กับถังน้ำมันได้พอดีพอดีนะ แล้วก็ท่าขี่นะครับหลังมันตรงนิดนึงนะถ้าโฉมเก่าเนี่ยมันจะไปข้างหน้านิดนึงครับอันนี้ก็คือผมสามารถยืนหลังตรงได้เลยนะผมว่าคันนี้น่าจะขี่สบายขึ้นกว่าโมเดลเดิมนะแฮนด์มันจะมีความดึงเข้าหาตัวนิดนึงแล้วก็แฮนด์ไม่ได้กว้างนะครับถ้าขี่ในลักษณะนี้ก็ยังพอที่จะซอกแซกในเมืองได้ครับมิติตัวรถเนี่ยพอคร่อมแล้วก็ไม่ใหญ่นะคือพอคร่อมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแอบจะเล็กกว่าโมเดลเดิมด้วยซ้ำนะถ้าเป็นรถไซส์เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคล่องตัวแน่นอนแล้วก็เบาะเนี่ยถือว่ามีพื้นที่นะก็สไตล์รถสปอร์ตของ Yamaha เนาะมันก็จะมีพื้นที่ถอยก้นได้หมอบได้ จัดท่าขี่ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็ถ้าใครมองว่า MT07 เนี่ยเป็นบิ๊กไบค์คันแรกเนาะอยากจะขี่บิ๊กไบค์คันแรกที่แบบว่าเป็นรถที่แรงแล้วก็ performance สูงสักหน่อยเนี่ยโฉมในปัจจุบันของปี 2025 เนี่ยเขาถือว่าอัปเดตมาได้ค่อนข้างดีแล้วนะ แล้วก็หลายระดับมากเลยนะ ใครที่ออโต้มาแล้วรู้สึกว่าอยากจะขี่ตัวที่ไม่มีคลัตช์เนี่ย ก็อาจจะรอตัว YAMT ก็ได้นะ เพราะตัว YAMT มันก็จะมีฟังก์ชันมี option เพิ่มเติมเนาะ เป็นระบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติเนาะ เราไม่ต้องมาหัดขี่รถมีคลัตช์เลย แล้วก็จะเปลี่ยนเกียร์เองก็ได้ แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยจะมี cruise control ด้วยนะก็จะมีการอัปเกรดระบบเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ก็ถ้าใครสนใจ MT07 โปรโมชั่นต่างๆ ก็โทรมาที่เบอร์ในคลิปนี้ได้เลยนะ คือ Yamaha เนี่ยมี gift voucher แจกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จริงๆ แล้วก็มีโปรตลอดปีนะ แต่ปลายปีก็อาจจะมี gift voucher แจกแรงๆเนาะ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะ ก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ โดยรวมๆแล้วผมมองว่านั่นแหละใครที่อยากจะมีบิ๊กไบค์คันแรกอ่ะคันนี้ให้เทคโนโลยีมา ทันสมัยมาก คือ เขานานมากเลยนะกว่าจะปรับโฉม แต่ปรับโฉมทีเดียวคือทันสมัยตามหรือแซงใน option บางอย่างของหลาย ๆ เจ้าซะด้วยซ้ำแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สนับสนุนเราได้ด้วยการกดอุดหนุนเข้าไปดูของในตะกร้าของเรานะครับ ของแต่ง MT09 นะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์สนับสนุนเราได้นะ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ สวัสดีครับ